SUV คุณภาพมาแล้วที่ช่องของเราก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามให้ช่องรถมือ2 Channel ด้วยนะครับ วันนี้นำเสนอ nissan juke 1.6 V ปี 2015 ตัวท็อปสุดครับเพื่อนๆ มาด้วยจอ Android ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ไมล์แท้ 130,000 กว่ากิโล เปิดราคาที่ต้องบอกว่าตัวท็อปสุด โอ้โห ราคาแตะล้านตอนเป็นป้ายแดง วันนี้เอาไปเลยครับ ใครพร้อม ใครด่วน ใครได้ครับ สีขาว ล้อแม็กหล่อๆเลยนะครับ กับจุกสไตล์ที่ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลอย่างดี มาพร้อมด้วยพรมกระดุม 3D อีกด้วย โอ้โหครับ กล้องมองหลังระบบ Navigator มีให้ เปิดราคาเลยแล้วกัน 259,000 บาท คุณได้จุกคันนี้ขับกลับบ้านเลยนะครับ จอง 3,000 บาทผ่านร้านเท่านั้น นัดหมายการรับรถได้เลย จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะครับ ช้าไม่ได้นะครับ ถ้ามัวมาถามว่า 1 2 3 เป็นอย่างไรไม่ทันแน่นอนครับ เพราะที่นี่ขายรถกันเร็วมากครับ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่มีรถมากกว่า 400 คันครับ วันนี้จุกเข้ามาแล้ววันนี้เข้าแต่เช้าเลย ใครสนใจรถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลมาดูรถได้ครับ ส่วนอยู่ไกลแนะนำจองอย่างเดียวครับ ไม่งั้นไม่ทันครับ ตลาดออนไลน์คันนี้แรงสุดๆ แน่นอนครับ ไม่มีปัญหาครับ รถพร้อมใช้พร้อมขับขี่ เอกสารครบสมบูรณ์แบบครับ nissan juke สีขาวตัวท็อปสุด จอ Android Navigator มาแล้วครับคันนี้ต้องรีบ 259,000 บาท ใครสนใจจองขอคุณพร้อมเท่านั้นนะครับ โทรมาที่ 0885845375 นะครับด่วนนะครับ อย่าช้า ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว